คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อยากให้น้องๆเข้าใจด้วยนะคะว่าพี่พูดตามความรู้สึกนะ ถ้าไม่โอเค ก็ข้ามไปก่อนนะสำหรับใครที่เข้าใจกันแล้วไปชมคลิปกันได้เลย 240รู้ไหมอีโอมันพูดไว้ว่าไงอ่ะ มันบอกว่าไม่เกิน42หรอกตื่นเต้นอ่ะเนี่ยขอสัก50 โลก่อน วอร์มก่อน ไม่เคยกดเยอะขนาดนี้ เนี่ยน่ากลัว 1 2 3อุ้ย เต้ พักหน่อยครับพี่อุ้ย
ทีละอัน
ใครมา ใครมาไอมาแต่ใคร
เฮ้ยเฮ้ย
我々は
ว้าวได้แล้ว
時間という遥かなる川に残された炎の跡を追いかけ、
ได้แล้วหนึ่ง แล้วก็คุณแม่ก็มาว่ะ
やがて闇の地。
มาแล้ว เท่าไหร่4แล้วเมื่อกี้4 <laughs> โอ้ my god ไม่ใช่สะ
เฮ้ยเกือบ 500
โอ้ my god ไม่มันกดไปแล้ว4เธอ500กว่า
ใช่หมายถึงว่า ตอนนี้ไง
อ๋อ เพราะว่าอยู่เหมือนโดมวันนั้นบอกโดมให้หันมันเยอะกว่านี้นี่ เอา C2ก่อนใช่ไหม
รู้แล้วแต่ที่
เอาไม่รู้ไม่เคยกดขนาดนั้นนี่ได้ตัวเดียวกูก็พอ <laughs> โยถามว่าเอาอาวุธก่อนหรือเอา C2 ก่อน แล้วกูกดอีกหนึ่งคลิกก่อน5มับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
C1 บวกอาวุธ
What the fuck
ใครมาคุณพี่ใครมาสวัสดีค่ะ
เฮ้ยใครมาก็ได้เว้ย
สวัสดี จริงเหรอ
โอ้โหโคตรดวงด
ไงี ตามคำสั่งอะโดม
ดวงดีเวอร์
แถมอีกหนึ่งตัว ว้าว
แต่รอบที่แล้วนะ
ผมไม่เคยกดอาวุธครั้งแรกในชีวิตของเกนชิน ดิฉันมึงเคยกดอาวุธอ๋อตื่นเต้น เฮ้ยขนลุก พอได้อาวุธก็C2โอเค วอร์ม5เหมือนเดิม5เหมือนเดิม5เหมือนเดิมทีละ5พอได้อาวุธ C2 แล้วก็กดยาย C0 มาแล้วก็กด
โอเค
Mavuika ทั้งหมดเค
แย่มาก
ไม่มาหรอก2คลิกเนี่ยไม่มา
อย่าเพี้ยงโชคดีอ่ะ
มา 3 4มา
เฮ้ย
ยัง อ่ะคลิกนี้ต้องมาแล้ว มายังวะ <laughs> ต่ออีก5เหรอ
ห้าอะไร
ไอ้ถึงอันเนี้ยกดอีก5เหรอหรือสลับไปกดอันนู้น
เลย
เหรอ มาแล้วมาแล้ว ได้แล้วได้แล้วคุณพี่ ใช่ไหมวะ ตกใจหมด <laughs> กูงง ไม่เคยกดตู้นี้
อ้าว ได้แล้ว
แล้วไงต่อ
แต่ถ้าเจ้าได้อันเนี้ยเจ้าก็จะไม่ได้ของยาย แล้วเจ้าจะต้องไปสุ่มใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าได้ของยายมา มันจะได้ทั้งสอง
อาจจะเติมฟรีไปหรือเปล่า แล้วไงต่อกลับมาวิก้า
เออ
ก็กด42
สอง
ไปทีละ5ไป
โดด
ใจเย็น <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นจัดกี่คนกดอะตื่นเต้นจัด
กดไปเท่าไหร่หนึ่ง
1ไม่ต้องลุ้นเยอะ ยังใจเย็น โอ้ยแม่งน่ากลัวจังวะการกดรัวๆอย่างเงี้ย <laughs> มาเถอะค่ะ ยังเชี่ย ยัง3นะ4มา ตามสเต็ป ไม่มาว่ะ อาจจะทบรอบเมื่อกี้ไปแล้ว เฮ้ยทีละ5มันต้องมาทีละ5
เด็กสมัยก่อน
ไป วู้
เกิน
ไข่ที่นะ รอบที่แล้วไปแล้วไงมันรอบที่แล้วไปแล้วไง ครบ10แล้วเนาะตัดไปที่10มามุงไอดีเพื่อนผมไม่ใช่ไอดีผม มามุง10แล้วอัน11ไป มาละอันนี้ต้องมาละมันต้องมาละ ก็ต้องกดทีละ5ทีละ5คลิก ไม่มาเลยวะ <laughs> ไม่มาเลยวะ
เจ้า
เฮ้ยได้C1แล้ว รัวๆจะมาไว อย่าใจเย็นๆ
ค่อยๆค่อยๆ
ใจเย็นๆใจล่มๆ ใจล่มๆเราค่อยๆกดหายใจตามจังหวะ
ค่อย
มาอีกแล้วไง คัชชี่นะ แบม
一体
อ้าว
อ้าว
何？
เทปไฟนี่ไงC2 แล้ว
ผัวกูมาแต่ว่าไอดีกูไม่มาเลยไอดีคนอื่นมาจัง
C2แล้ว
ผัวมาค่ะ
หัวแดงเหมือนกัน
ผัวไงผัวแบบโอ๊ยหลงหลงอะไรอย่างงี้หลง
สุดค่ะ
อันนี้ต้องรับใหม่ใช่ปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กดอีกไม่เหลือเจ้า
ผู้ชาย มา มันเปล่งแบบมันเปล่งแสงแบบ ไป
เอาเฉย
นั่นไง นั่นไง
ไม่ออกไวเวอร์อะ กดยายจ้ะ ออกไว
เบิ้ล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 
มาก ดวงดีมาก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  มากไป
โอ้ยแมว
รัก
แล้วไงมากดย้ายต่อ
กดยายโลก
กดได้เลยเหรอ อ๋อมันใช้อันเดียวกันเหรอ
เออมันใช้เดียวกัน
อ๋อ ตื่นเต้น เฮ้ยเชี่ยตากลัวสัส สอง
เฮ้ยอะไรอ่ะ เกินไปปะเนี่ย เฮ้ยมันออกเวอร์เกินไปปะ
こんにちは。
ลองกดให้กูพี่เก่งไปออก
僕は。
霊園の主のシトラリが
อะไรอ่ะ แม่ง
霊園の向こうにある未来の道を見てあげる。
ไม่หลุดเลทด้วย
ไงต่อคะ
ไม่หลุดเลทด้วย
悪
ไงต่อคะพี่ กดมาวุยเลย ไม่เอาอาวุธใช่ไหม อาวุธใหญ่ช่างแม่งโอเครับเซฟ อีเหี้ย นี่ไงดวงกูไปอยู่ไหน ดวงกูไปอยู่กับโดมหมดไง
บอกแล้วดวง อีกนิดนึงดวง
เอ้ย ให้ทีสามก่อนว่ากันนี่โอเคพี่ได้ครับได้ตามคำสั่งครับ
ดวงไม่เคยดีกูเลย
เขาเรียกดวงกาลกินี
อยู่แต่ดวงคนอื่นดวงตัวเองอย่างเนี้ย
<laughs>
เออออกแบบ
ไป ไม่มา ไปอ่านแป๊บว่าC4มันทำอะไรได้ลืมโอเค ยังไม่มายังไม่มา
มา
ไม่ออกว่ะ ยัง อะไร จะเอาอะไรเธอ มา
ไม่ยอม ถวาย
ยังว่ะ
เจ้าต้องถวายให้เทพแมว
<laughs> ไม่ถวายเทพแมวตอนนี้ไม่ถวาย เงียบเงียบอยู่เงียบกิ๊บกิ๊บอยู่ เงียบกิ๊บกิ๊บอยู่ค่ะมาพักหายใจกันแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็มา เอาวะ ยังวะยังกริบอยู่
สงสารจริง
ดูอีโอนพ่นไม่หยุดแลกในราคาเพิ่มทีเดียวไหมเดี๋ยวอีกสัก2คลิกแล้วกันนะอีกสัก2คลิก
มันต้องมาแลก
มา ไม่มา รออะไรโอเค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  <gasps> ได้เยอะจัง ยกที่2เริ่ม ครับพี่สาธุครับสาธุ ไป
เฮ้ย
ฮะ คุณพี่ต้องเฝ้าจอนะคะ คุณพี่ ต้องอยู่เฝ้าจอนะคะเพราะ
อะไรอ่ะ ออกเวอร์มากเลยแค่500โล
คุณพี่หายจากจอไม่ได้นะคะเดี๋ยวน้องไม่มาเดี๋ยวคุณแม่จะมา
โหไม่รู้ดิแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ อย่างเวอร์
<laughs>
อย่างเวอร์ ทีเท่าไหร่อ่ะ
บรึบรึน
ที่สาม
ที่3แล้ว ที่3แล้วค่ะต่อนะคะต่อไหมคะ จะไปต่อไหมคะ พักเบรก
พระเจ้า ทีเนี้ยแค่ครึ่งเดียวแค่ครึ่งเดียวมันได้ขนาดนี้แล้วอ่ะ
อีเหี้ยออก
เวอร์ไปปะเนี่ย
อีเหี้ย กดขนลุกมากแบบเป็นการกดเรียกขนลุกสุนพองสุดๆ
หลุด rate รอบเดียวแถมแป๊บเดียวออกอ่ะ
ก็นี่ไง ก็ดวงกูอยู่ไอดีนี่ไง
เหมือนไม่หลุด rate เลยอ่ะ
แล้วก็อะไรได้ผัวด้วยได้ผัวดีลุกด้วยดวงคนมันจะได้แต่มันเอิญว่าไอดีจะไปไอดีเพื่อนไม่ใช่ไอดีเขาไอดีเขาอะได้ไปแล้วแต่เขาแค่ตัวเดียวเอามีไว้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เฉยๆอันนี้ไอดีเพื่อน เลือดนี่อยู่หลักร้อย <laughs> เดินมอนหายใจใส่เดียวปุยตุยเลยจ้ารอเจ้าของไอดีเข้ามาก่อนเจ้าของไอดีไม่อยู่เฝ้าจอไม่ออกเลยไป45โอ้ เอางั้นเลยอ๋อ
สี่ไม่ใช่หรอ
ก็จะเอาถึง45ไง ไปอ่าน44อ่ะ
หกเลย
อีโอมันบอกเอา46ไปเลยกลัวอะไร ไปดิ สั่งมาแล้วจะไป มันเป่งแบบมันเป่งแบบ กูละขนลุกอีดอกเหลือถึงไหมล่ะไม่รู้ไงเหลือ250
เฮ้ยกดไปเลย แม่งมาขนาดนี้
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นั่งให้มันดีๆกัน ประมาณ5ก่อนโอเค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 
คลิกของเขา
มันเป็นทริคเป็นที่ของเจ้าของไอดี ไปมาแล้ว เดี๋ยว
เรียก
<laughs> ย่านี่ขนาด เนี่ยมันร้อนนะมันไม่เคยกดดิชีวิตไม่เคยกดแบบขนาดนี้ป้า180 โลก็ลองแล้วอะไม่ออกอะ อันนี้มันกูกดไปเท่าไหร่แล้วกูจำไม่ได้แล้วเนี่ย ไป ดูความเป่ง ยัง
น่าจะได้
แบบทำไมมันเค็มๆทำต้มอยู่ข้างนอกเกลือติดมือมานิดหน่อยปัดละปัดละปัดละ ปัดละ <laughs> ไป โอ้โหดูความเปล่งนั้น ดูความเปล่งนะ <laughs> ความแบบ โอ้เดี๋ยว ร้อนจังเลยค่ะ Mavuika ร้อนจังเลยค่ะ โอ้ไม่มาวะ ร้อนจังเลยค่ะคุณแม่ ขับรถผ่านหน่อยสิคะคุณแม่200สุดท้ายนะคะ เฮียแม่ง ไป โอ้ยเฮียแม่งไม่มาเลยวะ
เยอะแล้ว
หลายคลิกแล้วนะ
เดี๋ยวก็ออก
<laughs>
ใกล้ เวลาที่มันจะออก
คุณแม่เรามองตากันแล้วคุณแม่มาเถอะค่ะ
สัก1-2 ปีน่าจะออก
กลิ่นแปลกๆสภาพไม่ดีแต่เรามองตาคุณแม่แล้วเรามองที่ในตาคุณแม่แล้วคุณแม่บอกโอเค come on นะเห็นไหมเราสื่อสารกันนะ
มันใกล้ออกอากาศแค่นั้นแหละ
<laughs>
อ้าว
มาไหม มาไหม มาแม่แม่ ตกใจหมดอี
อ่ะใช่ อะไรเนี่ยทำไมมาแต่อีตัวนี้วะ
ทำไมไม่มาไอดีกูมาไอดีกูกูอยากได้ เฮียกูอยากได้ เดี๋ยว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  มันมาอีกคนนะคะ
เอ้า What the fuck
คุณแม่จับมือนะคุณแม่
เชี่ยอะไรเนี่ย แม่งไม่หลุดเหรียญเลยอ่ะแม่งโคตรเวอร์
ขอบคุณค่ะนี่ลูกที่พาคุณแม่มาด้วยขอบคุณอาสามี
เจ้า ยังเวอร์ อะไรอ่ะ
คุ้มสัตว์
ถึงตีหกถึงตีหกแน่เลย
คุ้มสัตว์
เที่ยถึงตีหกแน่เลยแค่ 500
กูนึกว่าจะไม่ได้นั่งมอไซค์แล้ว
ยังเวอร์ ขโมยดีแป๊บ
ถ้าคือ login ไม่ได้คืออีโอ๊ตเล่นอยู่นะ
ขโมยดีเลย
โอ้ยเฮียแม่งร้อนว่ะเฮียร้อนจริงว่ะคุณแม่ C4 เนี่ยมันร้อนจริงๆ ไปค่ะ มาคุณแม่มาเลย ใจเย็นใจเย็นคุณแม่แบบแป๊บแป๊บเติมน้ำมันแป๊บเดี๋ยววนมาใหม่เดี๋ยววนมาใหม่แป๊บเติมน้ำมันก่อน ไปค่ะ วู้
มาเฉย เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย เกินไปป่ะ
เฮ้ยวันนี้ไม่ได้ท่าวันนี้ไปทำอะไรมา วันนี้ไม่ได้กินอะไรเลย วันนี้นอนมาเต็มอิ่ม
เฮ้ยมาเฉยไอ้เฮียไม่หลุดเหรียญเลยอ่ะโคตรเวอร์
คุ้มสัตว์
อีเชี่ยถึงตีหกจริงด้วยเห็นไหมกว่าละ
อีดอกออกง่ายเกิน
ระวัง47นะมึง
มันมีC7ด้วยเหรอ
ไม่มี แต่มันเกิน
มันเกินได้อะไรอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แค่
ปลดดาวให้พี่ดูหน่อยสิเอาได้ค่ะคุณพี่กลุ่มดาวเนี่ยเหรอ ว้ายไฟมา มาค่ะคุณแม่ ดวงที่หนึ่ง มับเขาให้ ดวงที่สองค่ะ
เวอร์มาก ดวงดีมาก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 
หลบหน่อยบิ๊กไบค์มา
มากมาก
ผู้สาวบิ๊กไบค์มาแล้วค่ะ วู้ฮู้ คุณแม่ วู้ เอาไฟกว่านี้ไหมคะคุณแม่ โอ้เทเอาต่อปะเอาC6เลยปะ
เอาสิไม่เอาได้ไงเรา
เอาละ <laughs> ขาดอีกหนึ่งใช่ครับพี่
เชี่ย กูถามสิมึงเอา 45มาไม่เอา46
ไป เอาไม่รู้เผื่อแบบพอละพอใจละ
45นี่แทบ
โอ้เฮียตกใจหมด
เรื่องเลย รัวๆเลย
ไป เอาก็เผื่อว่าจะเหลือเก็บไว้ในอนาคตเลยอย่างนี้ประหยัด ไป
ถ้าเหลือก็ได้
มา เฮียมันขึ้นไม่ขึ้นดูตอนไหนวะไอสัตว์ไม่เหมือนกันเลย มา Come on Come on ร้อนแล้วดิ สวรรค์ชั้น6
9 500โล บ้า
คุณแม่ เพื่อนหนูคุณแม่ คุณแม่ สักครั้งนะคะ อีกสักนิดหนึ่งคุณแม่ ไปค่ะ รู้ไหมอีโอนพูดไว้ว่าไงอ่ะ มันบอกว่าไม่เกิน42หรอก
เฮ้ยมา ถ้าได้ตอนนี้คือ ของตอนนี้ได้ เอามาเฉย6แล้ว
C6 แล้ว
กดต่อนะเว้ย
C6 แล้วค่ะพี่โดมค่ะ C6 แล้วค่ะ
คนเนี่ย ดวงดีเกินแค่30 30ออก32ไอ้บ้า
วู้
ไป
วู้ฮู้ เหลือ110โลค่ะ
อย่ากดนะจ๊ะ
มาปิดค่ะเดี๋ยวเปิดกด C6 ค่ะ
เนี่ย เอ อ ของตัวเองไม่เห็นกดได้เลย
ไปค่ะ วู้ ของกูอะไร40กดให้ตายก็ไม่ออก
อย่าลืมป้านนะคุณโดมฉันจะไปยืมเล่น
กราบขอบพระคุณค่ะมีคนบอกว่าจะยืมไอดีเล่นแล้ว
ไม่ใช่ยืมไอ้นี่
ไหน เอามาใส่ทีมเล่นๆสิ โชว์ตัว
โอ้โหไม่เอาของเอามาเล่นยังไงก่อน
ไม่ใช่เอามาใส่เฉยๆเอามาโชว์ตัว
無論構わない。
เอามาโชว์ตัวสิ คุณแม่มาแล้วนะคะ
แม่มาด้วย
เนี่ย วู้ โอ้ คุณแม่เท่เกิน ไหนคุณแม่ โอ้ my god ทำไมไม่เคยเห็น position นี้เลยใส่แว่นเนี่ย แม่ถืออาวุธให้ดูหน่อยค่ะ วู้ฮู้ มันก็สีดำชุดมันสีดำ เออ วู้ฮู้ คุณแม่
時間は吠えなきゃいても無駄。
อ้าวเธอไม่มีเหรอจอเธอวู้ฮู้ งาม งามหลาย เอาไปค่ะฟินฟิน 46 นะคะ <laughs> อย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะสำหรับใครอยากดูตอนอื่นๆกดที่ playlist ได้เลยขอบคุณค่ะ